เอาละฮะก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะฮะก็มาอยู่กับไก่สายเติมนะครับ อี พี ที่ สิบเก้า แล้วนะฮะแล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะเลือกไปสุ่มหาคนที่จะแบกนะครับ ก็คือไปในโซนฟรีสไตล์นะครับ เราจะพยายามหาแบบสุ่มหลายๆแบบนะฮะทุกคนใครมีไอเดียเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมไปเดี๋ยวเราก็จะไปสุ่มในโซนฟรีสไตล์นะครับ
Okay.
ไปตรงไหนวะผมก็ไม่เคยด้วยทุกคนนี่ใช่ปะไม่เคยเข้าไปคุยเลย อันนี้อะไร relax zone เนาะคนไปไหนหมดอะทำไมดูในคลิปทำไมคนเยอะจังเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเขาวิ่งหนีเรา เราจะพิมพ์คุยกับเขาซะหน่อย นี่นี่นี่สาวสาวทุกคน ต่อยก่อนเลย <laughs> เพื่อน เออให้หัวใจไก่ด้วย จ๋า เปิดไมค์ได้ไหมครับ อะไรวะเนี่ยรับบอกอะไรวะเนี่ยอ๋ออีกคนนึง <laughs> ได้ค่ะไปลงแรงกันไหมครับ โอ้ยโอ้ยผิดพลาดผิดพลาดเดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้ ได้ค่ะ
Okay.
เพิ่มยังไงอะทุกคน ผมเพิ่มไม่เป็น อ๋อนี่ไง เพิ่มละส่งคำขอแล้ว ออกเลยนะ
Okay.
ลีกิน่าโอ้ยย่อมีหมัดไฟด้วยเราก็มี นี่แน่ไป เราได้เพื่อนแล้วฮะหนึ่งคนนะครับ ออกเลยออกเลย ไหนวะคนไหนวะนี่ไง นี่ไงมาละมาละ สวัสดีครับพี่
โหได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับไปแรงสี่เนาะพี่เนาะ
ได้ค่ะ
Okay.
ครับ โอ้ยเสียงพี่น่ารักจัง
ไอเติ้ล
หน้าแฟนผมนี่ลอยมาเลย เอาละฮะท่านผู้ชมฮะตอนนี้เราก็สุ่มมาสองคนนะครับแล้วก็มากับคนในโซนฟรีสไตล์คนหนึ่งนะครับก็มาดูกันว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราเปิดไมค์คุยกับเขานะครับลีกิน่าชื่ออะไรครับ
Okay.
ชื่อเกดค่ะชื่อเกด
ชื่อเกตเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ยชื่อเพราะด้วย
ฮัลโหลสวัสดีครับได้ยินไหมครับ
สวัสดี ได้ยินครับได้ยินครับ
แบกผมได้เด้อ
โอ้พี่ต้องแบกผม
<laughs>
มาฮะท่านผู้ชมฮะตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมเหมือนว่าเบอร์สองกับเบอร์สี่นี่น่าจะตึงอยู่นะทุกคนเดี๋ยวเราให้เขาโดดเลยละกัน
โดดไหนครับเนี่ย
แล้วแต่เลยครับแล้วแต่เลยพี่แบกผมด้วยชื่อพี่โหดมาก
<laughs>
แล้วพี่ชื่ออะไรครับพี่ชื่ออะไร
ชื่ออาทิตย์ครับ
อาทิตย์อ๋อผมชื่อเดชนะครับผมชื่อเดชนะ
โอเคครับ
เป็นคน เป็นคนที่ไหน
เป็นคนที่กำแพงเพชรครับ แล้วแล้วเกดอ่ะเกดเป็นคนที่ไหน
คนอุดรค่ะ
คนอุดร
เฮ้ย ไปบ้านบ้านบ้านเดียวกันบ้านเดียวกันผมก็เป็นคนอุดร
เอาแล้ว เงินผมลิขิตชัด
ใช่ใช่ครับ โบไปโบไปนะเจ้านี่
ๆมีตัวลงนะครับด้านล่างระวังด้วยผมจะไปซุนมันแล้วนะ
ศูนย์เลยอะ
ซุนเลย นั่นไงมันขี่รถมันขี่รถพี่
เป็นคน
ไม่มีตัววิ่ง เข้าหัวพี่เข้าหัวเอ้ยมันรีแม็กไม่ได้ แตกหนึ่งแตกหนึ่งพี่แตกหนึ่ง
สวยสวย
ว้าวผมโดน
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนอยู่
ผมโดนตรงไหนไม่รู้อันนี้ไงใกล้ๆเลย
เจ็บหนักแล้วน่ะ
เจ็บหนักอ่ะพี่
ล้มแล้วค่ะล้มหนึ่ง
สวยสวยสวยผมอ้อมอยู่ผมอ้อมอยู่มีตัวไกลด้วยระวังพี่ระวัง เข้าหัวครับเข้าหัว เรียบร้อยเรียบร้อยน่าจะเหลือตัวเดียวพี่ มา
เป็นคนอุดรนี่บ้านไหนครับเนี่ย
ความบ้านดุง
โอ้โหเราอยู่กุมภาวาเด้อ
เฮ้ยผมเจอสองฟวง
ขอขอเล่นได้ป่ะสองควง
ผมขอเล่นผมขอเล่นผมโคตรก๊อตเลย
Okay.
สองควงใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่
<laughs>
พี่เบอร์สี่สวัสดีครับเขาชื่อเหมือนพี่เลยอ่ะเป็นแฟนกันเหรอพี่
ใช่ครับ
อ๋อเป็นแฟนกันด้วยไอ้ยา
ที่แรกผมก็คิดว่าเป็นคู่กันเหมือนกันนะเบอร์หนึ่งกับเบอร์สามอ่ะ
อีกอีกไม่นานครับพี่อีกไม่นาน
ไอเติ้ล
ไข่อ่า
พี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ผมอายุสิบเก้าครับ
โอ้ผมสิบหกผมต้องเรียกพี่ถูกแล้ว
ใช่เปล่า
ใช่ใช่เอ้ยคนข้างหน้าพี่ ผมเจอผมเจอผมเจอในบ้านเขียว
เอ้า
เข้าหัวเข้าหัว สวยพี่ ผมลังเข้าอีกคนนึง
ชัดเลย
ล่วงล่วงพี่ล่วง
เอ้าแตกแล้วเหรอ
เม็ดเดียวเองนะ
<laughs>
ไปไหนต่อดีครับพี่พี่เบอร์สองนำเลยผมว่าพี่โหดสุด
พุชนกดีกว่าปะ
ไปพี่ไป
สองควงหายากเนาะ
มันรู้ไงว่าผมเล่นปืนนี้โหดมันเลยแบบ drop น้อย
<laughs>
พี่เติมหมดเยอะปะเกมเนี้ย
หลายหลายหมื่นแล้วอะ
โห พี่เอาตังค์มาจากไหนอะครับ
ทำงานเติมเองบ้างให้แฟนเติมให้บ้าง
อืม
Okay.
พี่เติมให้ผมบ้างดิ เติมสักหมื่นหนึ่งอะพี่
โอ้โห
ผมหยอกผมหยอกผมหยอกถึงพูดจริงก็ไม่เติมให้ผมใช่ไหมพี่
เงินหายาก
ใช่โควิดนี้ผลกระทบเยอะแยะเลยพี่ สู้ๆนะครับสู้ๆนะ
เอาแล้วเนี่ยได้ได้ได้ทำงานอย่างนี้ว่าเรียนอยู่
ผมนอนอยู่บ้านเฉยๆครับ
แก้วแก้ว
โรงเรียนผมหยุดครับตอนเนี้ยโควิดมันระบาด
อืมได้เรียนออนไลน์อยู่ปะ
ผมโดดผมโดด
ทั้งเรียนทั้งหลับใช่ปะ
ใช่ แล้วพี่ทำงานแล้วเหรอครับเนี่ย
ไม่ครับไม่ได้ทำครับ
อ๋อเรียนอยู่เหรอพี่
ไม่ผมเรียนกศนเอา
อ๋อ
Okay.
กศนก็จบเหมือนกันนะพี่เนาะความรู้เราก็ไขว่คว้าเอา
ว่าแต่อย่าท้อส่ำนั้นล่ะ
แมนครับแมนครับผมนี่นอนอยู่บ้านเฉยๆผมยังไม่ท้อเลยนะครับ
บ่เป็นตาท้อดอก
พี่ผมอยู่ในโดน
ตอนที่หนึ่ง มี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 
มีอยู่ไหนครับโอ้ยเห็นแล้วเอาแล้วผมวิ่งผ่านมาได้ไงวะผมกำลังวิ่งไปพี่ผมกำลังเข้าหลัง แตกพี่หัวแตก สวย โดนหัวพี่โดนหัวไม่ตาย
เจ็บนะเจ็บหลังหลังเข้าหลังเข้าสองหลังเข้าสอง
หัวแตกหัวแตกพี่หัวแตก
หลังหลังด้านหลังเนี่ย
หลังไหนครับหลังไหน
ข้างบนเนี่ยบ้านแอลเนี่ยทางพี่เนี่ย
อ้าว บ้านแนวบนเหรอ
ใช่ใช่นั่นไงมาแล้วมาแล้ว
เว้ย ผมมาตัวไกลก่อนผมตัวไกลก่อนผมมีโคโน่อีกเดี๋ยวรอโคโน่มันหายพี่มันหัวแตกแน่นอน โอ้โหเยอะเยอะเยอะ หน้าหลังครับ หน้าแตกยังพี่หน้าแตกยัง
ยังยังเพื่อนเพื่อนล้มอ่ะชุบไม่ได้ไม่มีไอวอลอ่ะ เพื่อนเพื่อนคานคานเข้ามาได้ป่ะแต่ผมเอา
มันแตกมันแตกโดนโดนพี่โดน หัวแตกพี่หัวแตก
หมดหมดหมดยังหมดยัง
ทั้งผมหมดทั้งผมหมดแต่ทางคนอื่นไม่รู้ หาไอซ์วอลก่อน
เฮ้ย ยาหมดยาหมด
เฮ้ยเจอไอซ์วอลแล้ว
ขอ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 ยาหน่อยได้ป่ะเพื่อน
เดี๋ยวผมเอายาไปฝากผมยาไปฝากยาผมเก็บมาเจ็ดกล่อง พี่เราต้องวิ่งอ่ะพี่เราต้องไปอ่ะพี่ตามมา
Okay.
ที่หนึ่งเอามาแล้วเหรอ
ข้างหน้ามันยิงกันข้างหน้ามันยิงกัน ผมเข้าผมเข้าผมซุนเลย
ศูนย์เลยไง
ซุนเลยในโรงงานพี่ แตกพี่ตรงนี้แตก
เดี๋ยวทางผมเนี่ยทางไอ้บอลเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมเก็บไว้วอลก่อน
ตัวเดียวเองนะ
ตัวเดียวนะผมซุนเลยผมซุนเลย ผมขอหัวเน้นๆ โอ้ยิงไม่โดนพี่ เจ็บอยู่พี่เจ็บอยู่
เอาเรื่องเลยนะ
แตกพี่หัวแตกโอ้โห เรียบร้อย นี่สาวให้หัวใจด้วย เอาไปหนึ่งดอก
มันดึงดอก
ถ้าอยากได้อีกดอกก็บอกผมนะครับ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับเป็นไงครับผมโหดไหมพี่
โหดมาก
เป็นไงผมโหดไหมผมได้เก้าตัวเลยนะเมื่อกี้
โอ้โหมัน ไม่ได้เล่นอ่อนแล้วเนี่ยของแท้
อืม ของแท้เลยใช่ไหมพี่ โอเคฮะท่านผู้ชมฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมลาเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะใครอยากให้ผมไปสุ่มแบบไหนอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนเลยนะฮะไปฮะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ ปิ้ว